มีเรื่องของคุณศักดาโชคบัณฑิตขอความช่วยเหลือมานะครับ ท่านพิการนั่งบนวีลแชร์แล้วก็ขายลอตเตอรี่
ค่ะ
คือก้นเนี่ยเน่าหมดประทานโทษฮะ คือก้นเนี่ยเน่าหมดแล้วก็คือก่อนหน้านี้เกิดอุบัติเหตุ จนขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินได้คือท่อนล่างเนี่ยของแกจะชาหมด ไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกเลยตรงก้นเนี่ยเป็นแผลกดทับ ทีนี้โดยปกติ อาชีพขายลอตเตอรี่ก็จะไปวีลแชร์ นั่งวีลแชร์ไป แล้วก็ไปขายตามซอยประเสริฐอิสลามเนี่ย แล้วล่าสุดวีลแชร์เนี่ยมันพัง ลูกปืนมันแตก ก็เลยมา ขอรับบริจาคใครที่มีวีลแชร์เก่าๆแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเอาไปบริจาคให้กับคุณศักดาได้ท่านเข้าไปที่ซอยประเสริฐอิสลามได้เลยนะครับ แล้วก็ถาม
อืม
ถามหาคุณ
ศักดา
คุณคุณศักดาที่ขายลอตเตอรี่เขาก็จะเข้าใจคือเขาก็จะรู้กันว่าอยู่ตรงไหน
ค่ะ
คือใช้ชีวิตคือน่าสงสารพี่ศักดาเนี่ย
ผมไม่ครบพี่ผมรับ
คือความที่ก้นเนี่ยไม่รู้สึกตัวคือไม่รู้สึกแล้วอะ
อืม
คือเป็นแผลแล้วมันไม่หายนาทีเป็นอย่างนั้นนะฮะ
แล้ววันนี้ก็วีลแชร์มาพังอีก
อืม ขอ อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนักข่าวก็ ไปถ่ายก็ไปช่วย อุดหนุนไปช่วยซื้อลอตเตอรี่
เห็นว่าซื้อโหแปดใบใช่ไหมคะ
แปดใบ แกก็หยิบเลขท้ายสองแปดมาให้
ค่ะ
ก็อยากจะให้คนที่ช่วยแกก็จะได้ถูกรางวัลนะฮะ
อืม
นี่ก็ต่างคนต่างให้นี่ของเรื่องของคุณศักดามานะครับ ประชาสัมพันธ์บอกเช้านี้